วีรพรรณคลินิกสาขาโคราชสวัสดีคนไข้ค่ะ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
โคราชค่ะ
คนไข้ศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
เออในเพจอะค่ะ
ในเพจเคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักทำที่นี่ไหมคะ
ดูในเพจ อืมไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าที่คุยอะไม่ได้มีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็คือดูในเพจตลอดเลยค่ะติดตามมาเป็นปีแล้วค่ะ
อาการก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าที่ทำก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเจ็บอะไรมากอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็นมเอ่อหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแล้วคุณหมอก็คือแนะนำดีมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าอะไรนะคะซิลิเมตค่ะสามร้อยสามสิบห้าซีซีค่ะ
ซิลิเมตร ซีซีนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากก็ถือว่าพอดีตัวเนื่องจากลูกค้ามีเนื้อหน้าอกเดิมอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือที่สำคัญก็คือคือคุณแม่ที่ให้นมบุตรใช่ไหมคะจะคอยแต่พอเติมอันนี้มันก็คือจะกระชับขึ้นมา
แต่มันก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื่องจากเป็นการเสริมนะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบยกกระชับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นจะต้องเป็นการผ่าตัดยกกระชับอีกเทคนิคนึงนะคะ ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
ค่ะก็อยากให้มั่นใจอะค่ะทุกคนว่ามันไม่ได้เจ็บเหมือนแบบว่าอย่างที่เราคิดอะค่ะตอนแรกอะก็กลัวค่ะแล้วก็คือดูมาก่อนจะตัดสินใจอะค่ะเป็นปีเลย แต่พอมาทำก็คือไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นเลยอะค่ะ
วันนี้ทางคลินิกต้องขอขอบคุณคนไข้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ